สวนของคุณพ่อสมพงษ์นะครับหลังจากที่เมื่อวานไปดูสวนในอีกถนนฝั่งหนึ่งเนาะ
ครับ
ตรงนั้นก็อายุประมาณปีหกเดือนนะพ่อเนาะ
เดือน
แต่ตอนนี้เนี่ยแปลงนี้
สองปีกว่า
สองปีกว่านะครับแต่ละต้นลองดูนะครับ สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ เห็นว่าใส่ปุ๋ยมาประมาณสามครั้งแล้วเนาะ
ครับสามครั้ง
ใส่อะไรมั่งคุณพ่อ
ก็ใส่หยวน ยูโร
อืมอืม
มาร์ค แล้วก็
อืม
คูน่า
อืม
พลัง
ใส่เยอะเนาะ
ครับ
<laughs> สามเดือนสองสามเดือนใส่สามครั้งเลย
ครับ
อ่า
เดือนละครั้ง
ก็ถือว่าทำใบได้ดี
ครับ
นะครับแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาได้ดีเมื่อก่อนสามเดือนที่แล้วมันเป็นยังไง
มันจะออกเหลืองๆ
ออกเหลืองๆเนาะ
ครับมันมันเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์
อืมอืม
มันออกเหลืองพอดีมาระยะสามเดือนที่ใส่มันก็ผิด
อืม
ผิดมากเลยแหละ
อืม
แตกกิ่งแตกก้าน แตกยอด
อ่าแตกยอดดีนะครับ <coughs> ก็ถือว่า
ก็ถือว่า
พอใจระดับหนึ่ง
ได้ผลเกินคาดพอใจระดับมาก ๆ เลยแหละ
อืม
บ่ระดับแล้ว มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะ
อ่า ทั้งหมดกี่ต้นฮะส่วนนี้
เอ่อรวมทั้งหมดก็สองร้อยต้นนะครับ
อืม สองร้อยต้น ระยะห่างเท่าไหร่ฮะ
แปดแปดคูณแปดครับ
แปดคูณแปดแล้วการให้น้ำให้ทุกวันหรือเว้นกี่วัน
วันเว้นวัน
วันเว้นวัน
ครับเปลี่ยนวันเว้นวัน
เปิดเปิดวันละกี่นาที
วันละแถวละยี่สิบนาทีต่อแถว
โอ้กำหนดเลยยี่สิบ
ยี่สิบนาทีต่อแถวครับกำหนด
ปิดยี่สิบปิด
ครับยี่สิบสลับยี่สิบสลับเปลี่ยนสลับกันไปเรื่อยๆ
อืม อื ม มันมีต้นเยอะบ้างใหญ่บ้างเพราะอะไรฮะ
เอ่อซ่อมซ่อมบ้าง
ปลูกพร้อมกันไหม อ๋อซ่อมบ้างเนาะ
ครับ
อืม แต่ดูทั่วไปแล้วก็โอเคต้นทรงที่เนี่ยสูงสูงอย่างเนี้ย
ครับ
ก็เยอะอยู่นะ
ครับ
อ่าเป็นแถวเลย ครับ นี่ปลูกปาล์มด้วยเหรอครับ เห็นมีปาล์มด้วยนะ
ไหน
นู่นนะ
ปาล์มปาล์มอ๋อมีครับ
ข้างหลัง อ๋อ
ปาล์มก็ปลูกเป็นร่มเฉยๆ
อืม อืม อ่า นี่ <coughs> ก็ถือว่าวันนี้ไปชมสวนกันมาหลายสวนเลยทีเดียว
ครับ
มีสวนของพ่อสมพงษ์แปลงนี้แหละที่ดูแล้วดีกับเพื่อนเลย <laughs> เออ แล้วแต่งกิ่งช่วงยังไงฮะ แต่งตัดแต่งกี่เดือนกี่ครั้ง
แต่งแต่งกิ่งก็แรกๆก็แต่งตัดแต่งข้อก็แค่เอาออกจากสปริงเกอร์แค่นั้นเองแต่ยังไม่ได้แต่งเต็มร้อยครับ
อืม อืม อืมอืม อืม
ให้ท่านประธานช่วยแนะนำการแต่งกิ่ง
อืม
ครับ
กิ่งก็พ่อสมพงษ์เก่งอยู่แล้ว
ข้างใน ค่ะ
<coughs> เนี่ย
ดูหน่อย
โอ้เนี่ย
โอ้มันเนาะ
นาทียิบเลย
มันแน่น เออ ต้องเอาออก จะได้ไม่เปลืองปุ๋ย
อืม อืม เอาออกประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ค่ะอ่า
อ๋อ
กิ่งโน้นเนาะอ่า
อ่า อ่ากิ่งที่
เล็กๆตรงเล็ก
อ่าเล็ก
แล้วที่มันซ้อนกัน
เหลือ เหลือกิ่งใหญ่ไว้
ที่มันซ้อนกันแล้วก็
ๆอืมใช่
ซ้อนสับวาง
ตรงไหนที่มันซ้อนอะไรเงี้ยเนี่ย
ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ข้างบนนั่นทียิบเลย <laughs> พ่อเก่งอยู่แล้วพ่อสมพงษ์เก่งอยู่แล้วอ่าสบายเพียงแต่ว่ายังไม่ได้แต่งเท่านั้นเอง อ่า
ก็เขา
อืม
ใบนี้ใบใหญ่จังเลย นี่
ครับ
อืม
นี่
นี่แหละ
นี่นี่นี่
อืม
นี่
อันนี้ใบออกใหม่เนาะ
ครับออกออก
โหเป็น
ใบใหม่
ใหม่ออกใหม่ครับออกใหม่
ใบใหม่
หนึ่งสองสามคืบเลย
ครับ
อืม
ให้เทียบดูว่าใบ ใบใหม่กับใบเก่านะคะนี่ใบเก่าเล็กๆเอง <laughs> นี่ใบใหม่
อืม อืม อืมนี่ใบเก่านี่ใบเก่าอยู่นี่เนี่ยอันนี้ชัดชัดเลย
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือใบเก่าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใบเก่าเล็กๆนะคะ
เนี่ย นี่กิ่งเดียวกันเนี่ยอันนี้คือใบเก่านี่ตั้งแต่นี่มาใบใหม่เนี่ยเนี่ยยาวเฟ้ยเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือใบใหม่ยาว ใบใหญ่
<laughs> อ่าก็โอเคถือว่า
นี่คือระบบไอเอ
ใส่ปุ๋ยอย่าง
ที เนาะ
ผมใส่ใส่
ถูกต้องถูกวิธี ครับ
ครั้งสองสองครั้ง
อ๋อสองครั้งเลยเหรอ
ค่ะครั้งสองครั้งแล้ว
ครับ
อืม
สองครั้งแล้ว
ยืดเลย
ครับ
อ่า
คูน่ากี่ครั้ง
คุณหน้าครั้งหนึ่ง
อืม คูน่าครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วก็ช่วงแรกก็คือหยวนยูโรมาร์ก
อืม
ครับ
แล้วก็ใช้มาร์กผสมน้ำ
ครับ
ละลายน้ำให้
ละลายน้ำฉีดพ่น
ให้ให้น้ำใสก่อน
ฉีดทุกสิบวันเลยล่ะ
ครับสิบวัน
อืมถือว่าเนาะ
อ๋อ อ่าคือทำหลากหลายไงใส่ปุ๋ยถึงฉีดถึงดูแลถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคครับนี่ก็คือสวนตัวอย่างของคุณพ่อสมพงษ์นะท่านใดสนใจจะมาดูมาชมนะฮะมาชมที่สวนนะครับที่นี่ซอยอะไรยังไงครับคุณพ่อ
เอ่อ
เขาเรียกซอยอะไรข้างหน้า
มันไม่มีชื่อซอย
อ่า
บ้าน
<laughs> บ้านภูคำครับ
บ้านภูคำ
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 อืม อืม
ตำบลภูเงิน
ตำบลภูเงิน
อ่า
คุ้มซำแดงอ่ะซอยซำแดง
อ่าซอยสำแดง
แต่ไม่ใช่ซอยซำแดง
อืม
อำเภอกันทรลักษ์
อำเภอกันทรลักษ์
อืม
ซอย
จังหวัด
จังหวัด
ซำแดง
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ที่ศรีสะเกษนี่เขาก็มีของคุณพ่อสมพงษ์เนาะ
ศรีสะเกษ
แล้วก็ของคุณพ่อประกิตเนาะ
อ่า
ได้ใช้ด้วยกัน
ใจด้วยกัน
เป็นจังไดคุณพ่อ คุณพ่อยืนไกลๆประธาน
อืม
ของคุณพ่อก็งาม
ของคุณพ่อก็ใช้มาตลอดนะครับ
อืมอืม
ฝากบอกฝากบอก
ครับ คือจังฝากบอกไอ้
พี่น้องศรีสะเกษ
อ้าว
พี่น้องทุกท่านนะครับถ้าต้องการอยากมาดูก็มาดูได้นะครับนะ
ค่ะ
อืม
เป็นสวนตัวอย่างได้แล้ว
คือ ครับคือแบบว่าเราจะไม่โฆษณานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คืออยากจะให้ท่านมาดูด้วยตาของท่านเอง
ค่ะ
อืม
ว่าใช้อะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
นะครับไม่ไม่เป็นการโฆษณานะครับนะครับ
อืมให้มาดูเพราะว่าพืชพืชไม่ไม่โกหกพืชอะนะ
มาดูเอาเองครับครับ ครับไม่โกหกครับ ไม่มีใครโกหกใครครับครับ
<laughs> พืชมันบอก <laughs> อย่างอย่างต้นเนี้ยอย่างสวนเนี้ยชัดเจนเลย
ค่ะ
ครับ
นะคุณพ่อสมพงษ์
ครับดูได้เลย
ครับ อ่าดูได้มาดูได้นะใบเขียว
ใบเขียวด้วย สวยด้วยครับ
เดี๋ยวมันเงา
ครับ
ต้นต้นหนึ่งเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยถ้าหกเจ็ดปีไปแล้วเนี่ยถึงสามสิบปีเลยนะ
งาม ใหญ่
อ่า
นะ ต้นหนึ่งก็หมื่นถึง หลายหมื่นอ่ะ <laughs> เดี๋ยวอีกสี่ห้าปีก็นะ เงินไหลมาเทมาละ <laughs> คือเขาบอกว่ามาดูสวนทุเรียนมันเห็นอนาคต
ใช่ใช่เลย
ชื่นใจ
มีความหวังใช่ไหม
ชื่นใจกับเจ้าของสวน
ครับ
อืม
มีแห้งใจเนาะ
อ่า
<laughs> มีความ
เห็น
ผม
หวังมี
ไปก็เห็น
ผม
อนาคต
มีแห้งใจแล้วเหรอ
ผมเข้าไปในสวนแต่ละครั้งนี่
เห็นทุเรียนเหมือนเห็นเงินก้อนหนึ่งอะ
ผมสบายใจนะ
เออเนาะ
ผมสบายใจนะผมเข้าไปในสวนผมยิ้มผมร้องเพลงสนุกสนา
อ่า เออเออ เออ
นไปอ้าวใครจะว่าบ้าก็บ้าเว้ย
เออ
เออเราภูมิใจที่เราทำได
ก็เห็น เออ อ้่า
ไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
นี่เราทำได้
อ่า
แล้วก็ได้ผลอีกซะด้วยไม่ใช่ว่าได้ผลด้วยความ
อืม <laughs>
<laughs> โกหกคน
เออแล้วปีที่แล้วได้มาแล้ว
ครับครับ ลาปีที่แล้วก็ได้มาแล้วแบ่งให้ญาติญาติกินแล้ว
<laughs> ปีนี้ต่อยอด เออ
ขายด้วย
เออขายด้วย
ครับ
อ่าต่อไปก็เป็นคิวของพ่อสมพงษ์เลยนะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไม่ยากไม่ยาก
ค่ะ
อ่ะโอเคครับก
พวกนี้
นี่ก็
ง่ายๆ
็
คือทุเรียน
ครับครับผม
อ่า
ทุเรียนภูเขาไฟ
อืม
นะต้องขอขอบคุณคุณพ่อประกิตนะคะ
อ่า
ขอบคุณท่านประธานนะคะขอบคุณคุณพ่อสมพงษ์ค่ะ
อืม
อัน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี้เนี่ย
ครับ
ขอบคุณคุณพี่
อ่าสุภชัย
สุภชัย
คุณพี่สุภ
สุภชัย
สุภชัยปุพงศ์
ชัยนะคะนี่ก็สมาชิก
อ่า
ไอ เอ ที นะคะทั้งหมดเลย
ครับนี่นี่เดี๋ยวก็
อ่า
นะทางวัดศรีสะเกษ
จะลงแล้วลงแล้วนี่ลงแล้ว
อ่า
ค่ะ
ทำเองแล้วจะลงแล้ว
ค่ะ
อ่า
ทำแล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ติดต่อสุภชัยก็ได้เขตโน้นสุภชัยรับเหมา
เออ เออ
เขตไหนคะ เขตไหนคะ
อ่า
เขตที่เรา
ที่
นาซัมครับนาซัม
ไปไง
หน้าซ้ำหน้า
นาซ้ำ
นาซัมคือ
ซ้ำ
อ่า
ผมพออยู่ผมจะยกให้เขา
โอเค
คือให้เขาคล่อง
ดูแล
ดูแล
ไปเลยนะ
อ่า
คือให้เขาดูแลไปเลย
นะคะ ค่ะ
ครับดีเลย
พ่ออยู่ นะเพราะว่าพ่ออยู่ให้เขาดูแลสวน
ค่ะผู้ใดอยากสมัครก็สมัคร
อืม
ครับ
กับคุณพ่อประกิต
อ่
ครับ
นะคุณพ่อ
า
มามาได้
สุภชัย คุณพ่อ
ได้ได้หมด
อืม
สมพงษ์ได้เลยนะคะ
ได้หมดครับได้เลยครับ
อ่า
สมาชิก
ชอบตรงไหนเอาเลยตามสบาย
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานทั้งสองท่านที่มา
ครับ
ค่ะ
ชี้แนะแล้วก็มาให้กำลังใจมาเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
สวนได้ชี้แนะหลายๆอย่างแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ปุ๋ย
ค่ะ
ที่ดีๆก็แนะนำมาให้ก็ต้องขอขอบคุณครับ
อ่า ครับ ครับครับครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับคุณพ่อสมพงษ์
สวัสดีค่ะ
ครับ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 
ครับครับดีครับ